สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศก็อยู่ตามป่าตามดงเนาะนะครับ ก็ มาบอกกับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องนะครับ ก็ ทักทายกันนะครับ เหมือนเดิมพี่น้อง คลิปผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับบ้านๆเนี่ยคุยกันไปนะครับ เป็นคลิปที่ทำแบบ บ้านๆเลยพี่น้องนะครับอันนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นเพิงที่พักนะครับ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเรามาหาปลาในแม่น้ำชีนะครับ ก็ เป็นเพิงพักพี่น้องนะครับ ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเมื่อ อากาศมันร้อนนะครับ คือกินน้ำหลายนะครับทำให้ ทำให้รู้สึกว่าจะเหมือนจะสำลักประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะพี่น้องก็มาเว้ามาจมกันเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เห็นนะพี่น้องสถานการณ์ชายแดนบ้านเราเนาะนะครับ คือ เขมรนะครับหรือกัมพูชานี่นะครับ มีปัญหากับไทยนะครับ ตอนนี้นี่นายกรัฐมนตรีนี่ ของประเทศกัมพูชานะ งดเข้าน้ำมันประเทศ ไม่นำเข้าน้ำมันจาก อ่าปตท.บ้านเราไปขายในกัมพูชา เพื่อเป็นการ กีดกันกันนะครับ เป็นการตอบโต้กันนะครับ ระหว่างสองประเทศ เรามาคิดดูอีกทีพี่น้องว่านายกรัฐมนตรีของเขานี่นะครับ ไม่นำน้ำมันเข้าไปในประเทศของ ของเขานี่ไม่ได้นำน้ำมันปตท.เขานี่ไปขายในกัมพูชานี่ พี่น้องว่าความเดือดร้อนมันจะตกอยู่ที่ใครนะครับ คือหลักๆเลยเนี่ยกัมพูชานี่จะซื้อน้ำมันจากปตท.นี่ ปีหนึ่งนี่ มูลค่านี่หลายหมื่นล้านพี่น้อง นะครับ แต่ปตท.บ้านเฮานี่มันคือบ่ได้สะทกสะท้านบ่ได้เดือดร้อนหรอกนะครับ คือจิ๊บจิ๊บพี่น้องขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงนะครับ เพราะว่า คือปตท.บ้านเรานี่นะครับ สาขาเขานี่มันมันหลายแห่งพี่น้อง ทั้งร้านกาแฟกาแฟนะครับ ไม่ให้เขาไปขายน้ำมันในประเทศกัมพูชานี่ มาลองคิดดูดีๆพี่น้อง ความเดือดร้อนนี่มันจะตกที่ใครล่ะ ถ้าไม่ใช่ประชาชนของกัมพูชามันบอกทุกอย่างน้ำมงน้ำมันนี่นะครับนำเข้าหมดนะครับ และน้ำมันสำรองนี่นะครับ ประเทศกัมพูชาก็ไม่มีพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้พี่น้องมันเกิดวิกฤตนะครับ วิกฤตก็คือสงครามนะครับ การสู้รบระหว่าง อิหร่านกับ อิสราเอล ตอนนี้สหรัฐก็เข้าไปนะครับ ไปมั่วกันแล้วพี่น้องตะลุ่มบอนกันแล้ว อิหร่านก็ออกมาประกาศจะปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับ ประมาณนี้แหละชื่อมันผมก็จำมานะครับ ก็ได้ยินข่าวมาก็เลยเล่าฟัง พอดีไม่ใช่นักข่าวไอ้อันนี้เป็นไดพี่น้องนะครับ ปิดช่องแคบ ทีนี้ว่าช่องแคบเนี่ยนะครับ มันเป็น ช่องแคบที่ลำเลียงน้ำมันพี่น้องนะครับ พลังงานน่ะ ไปทั่วโลกนะครับ ช่องแคบนี้นะครับ มีความสำคัญกับคนทั่วโลกเด้อพี่น้องนะครับ น้ำมันก็จะดีดตัวสูงขึ้นนะครับ น้ำมันดีดตัวสูงขึ้นที่นี่ กัมพูชานี่เพิ่งผ้าน้ำมันจากไทยเป็นหลักพี่น้อง แล้วน้ำมันเนี่ยนะครับ ประกาศด่วนออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ว่า ไม่มีปัญหานะครับ คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ว่าคนนะประชาชนในประเทศนี่ปัญหามีแน่นะครับ คือนายกนี่รวยอยู่แล้วพี่น้องตระกูลเขาเจ้าเนี่ยรวยอยู่แล้วเรียนการเมืองมาจากปีนะครับ แล้วก็พ่อเขานี่ก็ครองอำนาจมายาวนาน ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบปีนี่คือเขารวยอยู่แล้วนะครับ เขาคงไม่เดือดร้อนแล้วก็ธุรกิจอะไรของเขาหลายๆอย่างอยู่ต่างประเทศนี่เขาอยู่สบายอยู่แล้ว แต่ประชาชนนี่กัมพูชานี่นะครับแหลนแค้นพี่น้องเออน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นนี่น้ำมันแพงกว่าบ้านเฮาเอา มันสิอยู่ได้บ่แล้วประกาศเมื่อคืนตอนหกทุ่มนะครับ แล้วทีนี้ว่า จะไปหาไอ้แหล่งน้ำมันที่ไหนพี่น้องมาได้ท่านแม่นบ่ล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ประกาศเนี่ยไปแล้วปุ๊บนี่ ผู้นำนี่ ผู้นำได้ความสะใจพี่น้องนะครับ แต่ว่าประชาชนนี่ได้ความเดือดร้อนได้ความทุกข์ยากนะครับ แม่นบ่ล่ะ บางทีนี่เป็นผู้นำมันมีเงินอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนหรอกประกาศนโยบายอะไรก็ประกาศไป แต่คนรับกรรมนะพี่น้องประชาชนตัวดำๆไอ้ตาดำๆนะครับ ยิ่งกัมพูชาค่าแรงก็ถูกๆพี่น้องอยู่ยากกว่าบ้านเฮาอีก เป็นหยังคือวางสั่นติ ถ้าเพิ่นบ่ลำบากนะเพิ่นบ่มาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาหรอกพี่น้อง ถ้ารายได้เพิ่นพออยู่พอกินแม่นบ่ล่ะเอาก็ลองคิดดูเหมือนบ้านเรานี่ ไปทำงานต่างประเทศไปอิสราเอลไปเกาหลีไปไต้หวันไปญี่ปุ่นเพราะอะไร เพราะว่าความลำบากบ้านเราพี่น้องค่าแรงมันถูกขนาดค่าแรงบ้านเราเนี่ยนะครับ สามร้อยสี่ร้อยนี่ เรายังว่าถูกแม่นบ่ เราต้องต้องบินไปทำงานที่ต่างประเทศ ลองคิดดูว่ากัมพูชานี่ เขาจะลำบากขนาดไหนพี่น้องจะมารับจ้างอยู่บ้านเฮานะครับ และบางทีออกอะไรนะ ประกาศบอกให้คนกัมพูชากลับ มันกับ ประกาศได้พี่น้อง แต่เขาชาวบ้านเขาเจ้านะไทบ้านนะ ประชาชนนะเขาอยากกลับไหมนะครับ จะกลับไปไหมนะครับ ใครก็มีภาระหนี้สินกันทั้งนั้นแม่นบ่ล่ะ คือการที่เขามาก็ต้องมีนายหน้ามีนั่นมีนี่นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อย่างอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ บางทีผู้นำก็ มั่วๆนะครับ เอาอารมณ์ของตัวเองมาเป็นที่ตั้งนะครับ พูดออกไปได้ลอยประกาศออกไปได้ลอย แต่ความเดือดร้อนน่ะจริง ๆ แล้วมันตกอยู่ที่ประชาชนนะครับอ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ฝากด้วยพี่น้อง ช่องไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละนะครับ ก็ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเนาะนะครับ ก็บ่นกันไปอยู่ประมาณนี้นะนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอกนะครับ ใครอยากจะฟังอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ